สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel นะกลับมาที่ Oppo A3x เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็ใครที่มีอยู่หรือว่ากำลังจะ ซื้ออะไรเงี้ยนะ แล้วเผอิญว่า ตัวที่ได้มานะเขาไม่มีหน้าจอที่มีปุ่ม Home นะคะ อันนี้เรา setting เองได้นะคะ อันนี้ก็เรา setting เองไว้แล้วนะคะ มาดูตรงนี้นะคะนะ ไปที่ setting ก็คือการตั้งค่านะคะ แล้วก็เลือกตัว นี่หน้าจอหลักและหน้าจอล็อกนะคะ โอเค คลิกไปจากนั้นก็เลื่อนไปสุดๆเลย ไปเจอคำว่า นี่การนำทางระบบนะคะ ตัวนี้นะ จิ้มไปแล้วก็จะเห็นนะคะ อันนี้คือที่ตั้งไว้แล้วนะ นี่นะคะ นะตั้งค่าไว้ ตัวขวาเนี่ยคือจะไม่มีปุ่มโฮมตัวซ้ายคือมีปุ่มนะคะ ที่อยู่ด้านล่าง 3 อย่างนะ ก็เลือกได้นะคะว่าจะเอาลักษณะไหนนะคะ อันนี้ตัวบนก็เราจะมีปุ่มโฮมตรงกลาง แล้วก็มีเมนูทางซ้าย แล้วก็มีปุ่ม back ทางขวานะเราก็เลือกแบบนี้นะคะ มันก็จะมาขึ้นหน้าจอนะแบบนี้นะ มีปุ่มอยู่ข้างล่างให้เราได้ใช้งานนะคะ